ข่วย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปสัมภาษณ์คุณครูแผนการเรียนอังกฤษจีน แล้วก็รุ่นพี่ม สี่ ถึงม หก อะไรนะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวฑิฆพร ภูสากล ชื่อเล่นชื่อครีม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสี่ค่ะ
พี่เรียนสายการเรียนอะไรครับ
อังกฤษจีนค่ะ
โตขึ้นพี่อยากเป็นอะไรนะครับ
เป็นมัคคุเทศก์ค่ะ
สายการเรียนนี้เกี่ยวข้องยังไงกับอาชีพของพี่อะครับ
ใช้ภาษาในการพูดในการแปล
ถามว่าอะไรสายการเรียนนี้เรียนยากไหมครับ
ไม่ยากถ้าเราพยายามมากพอค่ะ
สายการเรียนนี้สามารถต่อคณะอะไรได้บ้างล่ะครับ
มันต่อได้หลายคณะค่ะ เช่น อักษร บริหารธุรกิจ หรือว่าการจัดการการท่องเที่ยวประมาณนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวภาษาคำก้อน ชื่อเล่นว่าสาค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสิบสี่ค่ะ
พี่เรียนสายการเรียนอะไรครับ
อังกฤษจีนค่ะ
โตขึ้นพี่อยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
ถ้าอยากเรียนสายการนี้ต้องทำยังไงบ้างครับ
อย่างแรกนะคะ ต้องมีพื้นฐานการเรียนภาษาจีนนะคะ ซึ่งเรามีการเรียนภาษาจีนตั้งแต่ระดับม หนึ่งถึงม สามอยู่แล้วนะคะ
ทำไมถึงเลือกสายการเรียนนี้ครับ
เพราะว่าชอบค่ะ แล้วก็อยากเรียนด้วยค่ะ
สายการนี้เรียนยากไหมครับ
ปานกลางค่ะ ถ้าเราตั้งใจเราพยายามก็ทำได้ค่ะ
ขอคำศัพท์ของสายการเรียนนี้หน่อยครับ
ใจโหยแปลว่าสู้ๆค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุนิสาคำคล้ายม สี่ทับสิบสี่ค่ะ
พี่เรียนสายการเรียนอะไรครับ
อังกฤษจีนค่ะ
โตขึ้นพี่อยากเป็นอะไรครับ
เป็นล่ามค่ะ
สายการเรียนที่พี่เรียนอยู่เกี่ยวข้องอะไรกับอาชีพครับ
เพราะว่าล่ามเป็นการเป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะภาษาที่สองค่ะ ไปจากภาษาหนึ่งไปเป็นอีกภาษาหนึ่งค่ะ
สายการเรียนนี้เรียนยากไหมครับ
ไม่ยากไม่ง่ายค่ะ ถ้ามีความตั้งใจพอก็ไม่ยากค่ะ
ถึงเรียนสายการนี้เรียนนี้ครับ
เพราะว่าชอบหลาย ๆ อย่างของจีนค่ะ ชอบวัฒนธรรมภาษาค่ะ
สามารถต่อคณะอะไรได้บ้างครับ
หลัก ๆ ก็อักษรศาสตร์ ศิลปศาสตร์ ครุศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่ออีคิวค่ะ
พี่เรียนสายการเรียนอะไรครับ
สายการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษจีนค่ะ
ต่อไปพี่อยากเป็นอาชีพอะไรครับ
อ่าพี่อยากประกอบอาชีพข้าราชการครูค่ะ
สายการเรียนนี้เกี่ยวข้องอะไรกับอาชีพที่พี่อยากเป็นครับ
อ่าเพราะว่าพี่เล็งเห็นว่าสายการเรียนภาษาจีนเนี่ยเป็นสายการเรียนที่ค่อนข้างที่จะมีความยากง่ายแล้วก็อ่าในส่วนตัวพี่ที่พี่จะโตขึ้นไปเป็นครูคือว่าพี่อยากจะเป็นครูสอนภาษาจีนด้วยส่วนหนึ่งค่ะ
สายการเรียนนี้สามารถต่อคณะอะไรได้บ้างครับ
อ่าสายการเรียนนี้ก็สามารถต่อคณะ อ่าพี่ยกตัวอย่างให้ง่ายๆก็เช่นคณะศึกษาศาสตร์คณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์สถาปัตย์หรือว่าอะไรต่างๆค่ะยกเว้นพวกอ่าคณะที่เกี่ยวกับหมอครูเอ้ยหมอพยาบาลประมาณนี้ค่ะลูก
ขอคำแนะนำสำหรับสายการเรียนนี้หน่อยครับ
คำแนะนำก็คือพี่อยากจะบอกให้เป็นกำลังใจดีกว่าเพราะพี่มีพี่มีความรู้สึกว่าการเรียนภาภาษาจีนเนี่ย มันจะมีความยากความง่ายแตกต่างกันไปแต่ในความรู้สึกพี่พี่พี่คิดว่า ถ้าน้องที่จะเข้ามามีความพยายามในการอ่านมีความพยายามในการฝึกฝนมีความพยายามในการทบทวนต่างๆของวิชาภาภาษาจีนเนี่ยพี่ก็ว่ามันก็ง่ายสำหรับน้องหนู ที่จะเข้ามา
ขอบคุณครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปายค่ะ
ตอนนี้พี่เรียนสายการเรียนอะไรครับ
อ่าเรียนสายศิลป์จีนค่ะ
พี่อยากต่อคณะอะไรครับ
ตัวพี่พี่อยากต่อคณะศิลปศาสตร์ค่ะของมอธรรมศาสตร์ค่ะ
อาชีพในฝันพี่พี่อยากเป็นอาชีพอะไรครับ
สำหรับพี่แล้วอาชีพในฝันพี่ก็คือการเป็นล่ามค่ะ
อ่าไอการเป็นล่ามนี่เกี่ยวข้องอะไรกับแผนการเรียนนี้ครับ
ก็แน่นอนนะคะว่าการเป็นล่ามการเป็นล่ามเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับภาษาอยู่แล้วซึ่งตัวพี่เนี่ยภาษาที่สามของพี่พี่เลือกภาษาจีนเพราะว่ามันสามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ อืม
ถ้าอยากเรียนแผนการเรียนนี้ต้องมีพื้นฐานอะไรบ้างครับ
พี่แนะนำว่าพื้นฐานคือพินอินค่ะสิ่งสำคัญเลยคือการที่น้องจะเข้ามาใช่ไหมคะคือหนูต้องมีพื้นฐานพินอินหรือไม่มีก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ขอแค่พอรู้คำศัพท์ basic ของพินอินก็พอเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเข้าสายศิลป์จีนใช่ไหมคะหนูก็ต้องมาเรียนพื้นฐานก่อนแน่นอนว่าเราก็จะมีพินอินให้ก็มาเรียนพินอินด้วยกันเถอะมา
พี่มีอะไรอยากจะฝากรุ่นน้องที่อยากเข้ามาเรียนสายการเรียนนี้ไหมครับ
สนุกมากเลย ดูหนังนะพี่ก็รู้แล้วนะคะ
สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อวนัทค่ะ
พี่เรียนสายการเรียนอะไรนะครับ
แผนอังกฤษจีน
อาชีพใน อนาคตของพี่คืออะไรนะครับ
พี่อยากเป็นครูสอนภาษาจีน
อาชีพนี้เกี่ยวกับสายการเรียนที่พี่เรียนยังไงนะครับ
ก็พี่ก็จะเอาภาษาจีนที่พี่เรียนมานั้นไปสอนเด็ก
อะไรต่อ แผนการเรียนนี้สามารถเข้าคณะอะไรได้บ้างแล้วครับ
ก็ได้หลายอย่างอักษรศาสตร์ศิลปศาสตร์ศึกษาศาสตร์ได้หมด
มีคำแนะนำสำหรับรุ่นน้องที่จะต่อสายการเรียนนี้ไหมครับ
ก็ภาษาจีนไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็ไม่ได้ง่ายแต่ก็เรียนไปก็เป็นผลดีกับชีวิตเราในอนาคตด้วย
แล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายใหม่ไหม
ครูชื่ออะไรครับแนะนำตัวเป็นภาษาจีนได้ไหมครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะครูชื่อรัตวันสุบินนะคะ大家好，老师叫啊林玉兴，老师的泰语名字叫รัตวันสุบิน
เออครูสอนวิชาอะไรครับ
ครูสอนรายวิชาภาษาจีนค่ะ จะสอนในระดับชั้นม หนึ่ง แล้วก็ม สอง
แล้วครูสอนชั้นไหนครับ
ม หนึ่ง และม สองค่ะ
เออจะเข้าแผนการเรียนนี้ต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
ถ้าจะเข้าแผนการเรียนภาษาจีนอย่างแรกเลยคือหนูจะต้องทำเกรดขอไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เนาะ สองจุดห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนูอาจจะต้องไปสอบวัดระดับในส่วนของ เอ เอส เค เนาะ การวัดระดับการเรียนรู้ภาษาจีนตรงเนี้ยมาไว้บ้าง ตรงเนี้ยคือถ้าหนูมีผลสอบวัดระดับเนี้ยก็อาจจะพิจารณาเป็นพิเศษ
เออ เออเรียนสายการเรียนนี้สามารถทำอาชีพอะไรได้บ้างครับ
อ่าสายการเรียนนี้เนาะเป็นสายการเรียนเกี่ยวกับภาษาแน่นอนแล้วว่าสามารถนำภาษาจีนเนี่ยไปประกอบอาชีพเช่นครูเนาะล่ามนักแปลนักเขียนประมาณนี้ลูก
เออแล้วขอคำศัพท์ภาษาจีนหนึ่งคำได้ไหมครับ
อ่าได้คำศัพท์ภาษาจีนหนึ่งคำครูให้คำว่าต้าเจียเห่าต้าเจียเห่าแปลว่าสวัสดีทุกคน ประมาณ
อาเจียค่ะ
ใช่ต้าเจียเห่า
เออขอบคุณครับ
โอเคค่ะ